แมวเหมียวแมวเหมียวได้รับ อาหารอีกแล้ว เมื่อเช้านี้คุณโยมพัฒนาพรและน้องชนิดาได้ เข้ามาเลี้ยงอาหารน้องเหมียว กลับไปบ้าน ซื้ออาหารมาให้น้องเหมียวอีกหนึ่งกระสอบตอนนี้น้องเหมียวได้อาหารอีกหนึ่งกระสอบแล้ว ขออนุโมทนาสาธุกับคุณโยมพัฒนาพรและน้องชนิดา ขออำนวยพรให้พบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลังสาธุ ขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุ ครับน้องเหมียวก็ได้อาหารเพิ่มมาอีกแล้วครับซึ่งคุณโยมได้ มาเยี่ยมน้องเหมียวเมื่อเช้านี้เนาะ แล้วก็กลับไปบ้านตอนเย็นนี้ก็นำอาหารมาให้ฝากให้น้องอีกหนึ่งกระสอบด้วยกันสาธุสาธุ ครับน้องๆเมียก็ได้กินอาหารกันแล้วเนาะ กินกันอยู่ในบ้านนี้พักผ่อนกันกินแล้วก็พักผ่อนอยู่ในบ้านนี้ลูกเด้อ ใกล้ค่ำแล้วลูกนะ ใกล้ค่ำแล้วเด็กก็จะได้นอนกันนะเนาะ ก็เด็กๆก็กินอาหารกัน นะกินเสร็จแล้วก็ พักผ่อนกันตามสบายๆ มีบ้านได้อยู่ปลอดภัย ด้วยความรักความเมตตาจาก เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ได้ร่วมรวมกันมาสร้างมาให้น้องเหมียวได้อยู่ได้กินกันขอขอโมทนาสาธุ บุญใดๆที่ทุกท่านปรารถนาขอจงสำเร็จสมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ